สวัสดีครับวันนี้มีธนบัตรในสมัยรัชกาลที่ 10 มานำเสนอให้ชม 3 ฉบับนะครับ เป็นธนบัตร 20 บาท 50 บาท 100 บาท 3 ฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรแบบพลาสติกพอลิเมอร์ไม่ผ่านการใช้นะครับ เริ่มจากธนบัตรชนิดราคา 20 บาท ด้านหน้าธนบัตร พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ธนบัตร 20 บาทแบบโพลิเมอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องใสสามารถมองทะลุผ่านได้ทั้งสองด้าน ภายในช่องใสนะครับก็จะมีตัวเลข 20 อาราบิกนะครับ นี่ครับเอียงธนบัตรไปมานะครับ ภายในช่องใสนะครับก็จะมีตัวเลข 20 อาราบิกเป็นตัวเลขนูนนะครับ เมื่อใช้นิ้วมือลูบสัมผัสก็จะสะดุดมือนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็เป็นช่องใสสามารถมองทะลุผ่านได้ทั้งสองด้าน ตรงกลางก็จะมีตัวเลข 20 อาราบิกนะครับ ขยับธนบัตรไปมานะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับ นี่ครับเอียงธนบัตรมาทางขวานะครับ ก็จะเห็นเป็นสีฟ้านะครับ ย่อธนบัตรลงมานะครับ มุมซ้ายด้านล่างนะครับ เป็นตัวเลข 20 ไทยนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร มุมขวาด้านบนนะครับ เป็นพระครุฑพ่าห์นะครับ มุมขวาด้านล่างเป็นตัวเลข 20 อาราบิกนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร พลิกมาด้านหลังธนบัตร ตรงกลางนะครับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ภาพตรงนี้นะครับ เป็นภาพวัดพระศรีรัตนศาสดารามและพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีนะครับ ส่วนภาพทางเบื้องขวานะครับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 ส่วนภาพตรงนี้นะครับเป็นภาพจากบทละครเรื่องอีเหนา ขยายขึ้นมานะครับเป็นภาพจากบทละครเรื่องอีเหนา อีเหนาเป็นพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 2 ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดของบทละครลำ แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถในด้านวรรณคดี และพระราชกรณียกิจ ที่ทรงทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมไทย หลายสาขาให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร 50 บาทแบบโพลิเมอร์ไม่ผ่านการใช้นะครับ ธนบัตร 50 บาทแบบโพลิเมอร์นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีช่องใสสามารถมองทะลุผ่านได้ทั้งสองด้าน ภายในช่องใสนะครับก็จะมีตัวเลข 50 อาราบิกนะครับ นี่ครับเป็นตัวเลขนูนนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะพิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์พิเศษนะครับ เมื่อเอียงธนบัตรไปมานะครับก็จะเปลี่ยนสีได้นะครับ ตรงกลางนะครับก็จะมีตัวเลข 50 อาราบิกนะครับ ด้านบนธนบัตรนะครับก็จะมีอักษรเบรลสำหรับผู้พิการทางสายตานะครับ นี่ครับเป็นการพิมพ์แบบนูนนะครับก็จะเห็นเป็นจุด2จุดนะครับ ย่อลงมานะครับ มุมซ้ายด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข 50 ไทยนะครับ มุมขวาด้านบนนะครับเป็นพระครุฑพ่านะครับ มุมขวาด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข 50 อาราบิกนะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ ตรงกลางนะครับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ภาพตรงนี้นะครับก็เป็นภาพเรือสำเภานะครับ ภาพทางด้านขวานะครับเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ภาพ ทางขวามือนะครับก็จะเป็น ภาพหอชัชวาลเวียงชัยในพระนครคีรีจังหวัดเพชรบุรีนะครับ มุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นพระครุฑพ่านะครับ ด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข 50 อาราบิกนะครับก็เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร ส่วนมุมซ้ายด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข 50 ไทยนะครับ สีของธนบัตรนะครับเป็นสีฟ้านะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร 50 บาทแบบโพลิเมอร์นะครับ วันที่ออกใช้ธนบัตร 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 ธนบัตรแบบพลาสติกโพลิเมอร์นะครับก็จะสามารถกันน้ำได้นะครับ มีความทนทานมากกว่าธนบัตรแบบกระดาษนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร 100 บาท ไม่ผ่านการใช้นะครับเป็นพลาสติกโพลิเมอร์นะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับก็จะมีช่องใสสามารถมองทะลุผ่านได้ทั้งสองด้าน ภายในช่องใสนะครับก็จะมีตัวเลข 100 อาราบิกนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นตัวเลขนูนนะครับเมื่อใช้นิ้วมือลูบสัมผัสก็จะสะดุดมือนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะพิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์พิเศษนะครับ เอียงธนบัตรไปมานะครับเปลี่ยนสีได้นะครับ นี่ครับเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับ เอียงมาทางขวานะครับเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ ตรงกลางนะครับก็จะมีตัวเลข100อาราบิกนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข100อาราบิกสีแดงนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีอักษรเบรลนะครับสำหรับผู้พิการทางสายตานะครับ เป็นการพิมพ์แบบนูนนะครับก็จะเห็นเป็นจุด3จุดนะครับ นี่ครับเมื่อใช้นิ้วมือลูบสัมผัสนะครับก็จะสะดุดมือนะครับ นะครับเป็นอักษรเบรลนะครับ มุมซ้ายด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข100ไทยนะครับ มุมขวาด้านบนนะครับเป็นพระครุฑผ่า ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีช่องใสสามารถมองทะลุผ่านได้ทั้งสองด้านนะครับ มุมขวาด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข100อาราบิก นะครับเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับรายละเอียดสวยงามคมชัด ธนบัตร100 บาทแบบพอลิเมอร์ วันที่ออกใช้ธนบัตร 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ ตรงกลางนะครับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับ ภาพตรงนี้นะครับก็เป็นภาพรถยนต์พระที่นั่ง ในครั้งรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสยุโรปนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับก็เป็นช่องใสสามารถมองทะลุผ่านได้ทั้งสองด้านนะครับ นี่ครับจะพลิกให้ชมนะครับนี่ครับ เป็นช่องใสสามารถมองทะลุผ่านได้ทั้งสองด้านนะครับ ส่วนภาพทางเบื้องขวานะครับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ภาพตรงนี้นะครับรัชกาลที่ 6 ทรงฝึกกองเสือป่าที่พระองค์ทรงสถาปนาขึ้นมานะครับ นี่ครับขยายขึ้นมานะครับรายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ มุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นพระครุฑผ่านะครับ ด้านล่างนะครับตัวเลข100อาราบิกนะครับ มุมซ้ายด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข100ไทยนะครับ สำหรับวันนี้ก็นะครับก็มีธนบัตรมานำเสนอให้ชม3ฉบับนะครับ เป็นธนบัตร100 บาท เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร50 บาทไม่ผ่านการใช้นะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร20 บาทนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับ3ฉบับ3สีนะครับธนบัตร100 บาทนะครับเป็นสีแดงนะครับธนบัตร50 บาทเป็นสีฟ้า ส่วนธนบัตร20 บาทนะครับเป็นสีเขียวนะครับ นี่ครับสีสันสวยงามนะครับ3ฉบับ3สีนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ